น้องซันแม่ถูกหวยของน้องซันแม่โอนเงินให้แล้วนะซันกับแพรว1,000 บาทค่ะแม่อุ่นเรือนขอบ
โอ
แม่
ขอบคุณครับ
เค
ใช้คำว่าโอนให้ซันแล้ว เท่ากับ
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 เท่ากับ เท่ากับ
เท่ากับไม่ใช่ตังค์ผม
ได้แต่เขาเก็บให้เรา
อืม
เก็บไปเราผมไม่มีแล้วแม่เรากินข้าว แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ไปเตะบอล ชีวิตผมมีอะไรมากนะทุกวันเนี้ยออกไปซื้อของ เตะบอล ไปงานคอนเสิร์ตกลับบ้าน
กลับบ้าน
แค่นี้
แค่นี้เอง
มีแค่นี้ชีวิต ผมมีแค่นี้จริง
ทำไมดูเศร้าจัง
อยู่บ้านมันก็หลายอย่างอะไลฟ์สดขายของ ก็ มาที่บ้านเป็นหลักเพราะกินร้านชิลแล้วผมไม่ค่อยไปแล้วนอกจากที่มากินที่บ้านหรือว่ามีนานๆจะออกไปดูบอล ร้านหน้าบ้านก็หน้าบ้านอยู่ดี
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่แถวๆนี้แหละ
มีไปซื้อของบ้างเป็นท่านลาดอะไรเงี้ยไป บ้าง ชีวิต ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ชีวิตผมน่าสงสารนะทุกคนมองแล้วมองดูแล้วนะมองดูแล้วเนี่ย
แววตาดูเศร้ามากเมื่อกี้ที่เล่ามา
นี่ มาขายของแล้วพูดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองให้ดูรันทดเนี่ย
มาระบายหรือเปล่า
โอ้โหนาวซาน
แต่ก็สนุกทุกคนชีวิตมันก็ทำให้มีความสุขดีกว่า ทุกอย่างในโลกโซเชียลก็มีทั้งลบและบวกมีทั้งคนรักและคนไม่รัก
รอเท่ากับ2 ขอบคุณครับ
ขอบค่ะ จังค่ะ
เพราะสำคัญที่สุดเลยเราคือมีความสุขในแบบของเราใครรักไม่เป็นไรเราอยู่แบบนี้นะครับก็ขายของทำไมกินอย่างเงี้ยมีเพื่อนที่ดีหรือเปล่า
ดี
ที่ดีที่ดี
ดีครับ ล่าสุดถามกันแล้ว
ไม่ขายของซะแล้ว
ไม่ขายของกันแล้ว
เอามา
พูดดึงไปรันทดซะแล้ว
ดูแลนโทษเนี่ย
ดูรันทดเหลือเกิน
เกือบไปไม่หมดนี่แล้ว
โอ้ย
พี่บอยน่า
อาโชว์เลยครับอันนี้ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาวกุ้ง
ไข่ดาวกุ้ง จากคุณแพรวไข่ดาวกุ้งพี่หนึ่งผมขอหยิบโทรศัพท์หน่อยครับ อยู่ตรงนั้นพี่ ไข่ดาวกุ้ง ไข่ดาวกุ้งครับ
ไหนล่ะคะ จะชาร์จแบต
นู่นเลยพี่วางตรงหน้าแถวตะกร้าหน่อยปะ
ตะกร้าไหนครับ
นั่นไง
ตะกร้าไหนวะ โอ้ย
ข่าวสั่น
ให้พี่หญิงถ่ายให้อ่ะ
ไปแล้ววัน6โมงแกรออยู่
เดี๋ยวยกมาเสิร์ฟ เม
ถ่ายเป็นคลิป
ย
โทรศัพท์
จัดฉากใหม่กันเด้อทั้งอัน เมื่อกี้นี่บอกให้ไหนเอามาเด้อจ้าเอาไหม
มา นั่นเดี๋ยวเราลงช่องสีฟ้าแล้วต่อทิ้งให้แพรวก็ได้
ยกผัดกะเพรามาให้หน่อย โอ้ยเนาะ
โอเคครับช่องสีฟ้าเดี๋ยวผัดกะเพราเดี๋ยวให้ดูผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
เดี๋ยวนะผัดกะเพราก่อนให้ผู้ชม่ดูผัดกะเพราก่อน
พร้อมกัน ใช
ผัดกะเพราไข่ดาว
แต่เป็นพิธีไปไหนแก
กกเท่ากับ 2ค่ะ
แถวบ้านเลย
อืมไม่ไกลไม่
อุ้ยล้น
ลาดพร้าวอ่ะ
เออไม่ไกล
ลงมาเลย
ใกล้
สนใจรวมไปตามมาแล้วจ้าในตอตอ
อืม
ในตอตอคนก็ซื้อตลอดอยู่นะ
มาเลยมาเลยโอเค หนึ่ง
5 2มาวันนี้ครับ
แป๊บนึง1 2 3
เชฟแพลวครับวันนี้ลง
เห็นเขาทำในคลิปแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราทำเหมือนเขาไหมแต่ว่าเราเห็นแบบ
ได้เลย
ทำไข่ดาวแล้วก็เอากุ้งลงตรงกลาง
ลงมือแบบ ลงมือเป็นเชฟเองเลยขอบคุณครับ
แล้วก็พริกน้ำปลาที่คุณซันเขาชอบก็เลยราดไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราผัดกะเพราโชว์หน้าตาก่อน
ได้เลย โอเค
อันนี้ผัดกะเพรา
อันนี้ผัดกะเพรา
ชอบแบบผัดแห้งๆไม่ได้ผัดแบบไม่ได้ผัดแบบ
โอเค นี่ครับ
ไม่ได้ผัดแฉะๆนะคะ
นี่ทุกคน
และก็ อันนี้เมนูสำหรับ
ข้าวแจ่วทำเหรอ
กินเป็นไหมคะ
เป็นครับ
อร่อยนะ
ก้อยไข่มดแดง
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 เย
โอ้
้
ว้าวมาก
ว้าวมาก
แต่ว่าป้าแจ๋วทำนะก้อยไข่มดแดง
โอเคถ่ายเป็นรูปหน่อยครับ
อะไรคิดเสร็จแล้วนะเอาไปรูปค่ะ
เอาเป็นรูปเป็นรูปเอาถือ
โอเคก็ถือ
เรายืนนี่
โอเคมา
เดี๋ยว
คือไปจากไทยนะ
ลิตาน่ารักมาก
เย
รู้ว่า
้ ว้าวมาเตรียมไว้
อ่ะ อันนี้ผมขอท่าเดียวหน่อย
ได้ครับ
อันนี้น่ากินมาก
ได้
เอาโอ้ย
กินนี่ค่ะกินนี่แหละจ้ะ สร้างมันสูงอยู่ค่ะ โตมันสูง โอ้โหคนดูยัง 4,300 อยู่เลย
ขอบคุณครับ
ทุกคนซื้อกับตัวแทนได้นะใครที่ ในระบบไม่เป็นก็ซื้อกับตัวแทนได้นะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยพี่
ว้าว ทุกคนเน้นตะกร้าไหมคะจับคู่เลยนะ จับคู่300เฉพาะในไลฟ์นะคะราคาเฉพาะในไลฟ์นะคะ
มีนะ มี
ราคาเฉพาะ
พวกอะไรอยู่
อุ้ย ชิมนี่ไหม
กะเพราอ่ะ
เดี๋ยวให้ชิมกะเพรา
เอาช้อนแม่ผมมา โอเคครับทุกคนเดี๋ยวล่ำลานไปนะครับ
ครับผม
เคยกินจริงป่ะ
เคยกินเคยกิน
เดี๋ยวนะ ผัดกระเพรา
ไม่ได้เลย
เอาดีๆอ่ะให้น้องโอม
ได้ ได้เลย
ไข่มดแดง
ได้เลยทุกคน
อืม อร่อยอร่อยครับ
ได้นี่คืออะไรได้นี่คืออร่อยหรือ
เอาดีๆ
จริง
ไม่อร่อย
อร่อย
ผมขอกินข้าวแล้วนะทุกคนขอบคุณทุกมากครับที่เอฟมาครับขอบคุณทุกคนจากใจขอบคุณอมด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ